ก็อันนี้ ราคาบอร์ดอยู่ที่ 8,500 ค่าส่งอยู่100เหรียญ100เหรียญก็ประมาณ 2,500 บาท รวมกับค่าภาษี 2,400 กว่าบาท เบ็ดเสร็จตกแผ่นนี้ไม่ถึง 14,000 นะครับ นี่นะครับเรากำลังไปยื่นใบเพื่อรับบอร์ด 77 กันนะครับไป รอเรียกบัตรคิว เราจะได้เห็นบอร์ด 77 เรากันแล้วนะครับ นี่นะครับตอนนี้ได้มาแล้ว สภาพมีการแกะเข้ามาหน่อยแล้ว มีการฉีกแกะเข้ามาหน่อย ไปเดี๋ยวเรากลับบ้านไปแกะกล่องกันดีกว่า และนี่ครับได้มาแล้วกับบอร์ด 77 ของผม SmoothStar 77 ที่ต้องการเรามาแกะบอร์ดกันดีกว่า อยากจะเห็นแล้วว่ามันหน้าตาเป็นยังไง โอ้โห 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 คือแบบโดน ชำแหละมาเรียบร้อยแล้ว นี่ ดูตูด หัวก็เปิดอ๋อเขาแกะมาดูมาหมดแล้วอะ โอ้โห และนี่เลยครับ คุมถุงดำมาอีกต่างหาก เป็นไง นี่ ไมกริก ป้ายห้อย มีรอยแบบนิดๆหน่อยๆตรงที่ว่า อาจจะ ขนส่งขุดขีดข่วนโดยรวม ยังไงครับ 77 ในราคา 8,500 บาท หรือก็ 365 เหรียญออสนะครับ นี่เป็นไงดู สวยงาม ก็เดี๋ยวไว้ไปเล่นกัน เอาซะไม่กล้าเล่นเลยเนี่ย สวยจัด ไงครับ ดูรายละเอียด นี่ ก็อันนี้ ราคาบอร์ดอยู่ที่ 8,500 ค่าส่งอยู่100เหรียญ100เหรียญก็ประมาณ 2,500 บาท รวมกับค่าภาษี 2,400 กว่าบาท เบ็ดเสร็จตกแผ่นนี้ไม่ถึง 14,000 นะครับ โอเค ก็มารีวิวแกะกล่องให้ดูกันส่ง แล้วก็จัดส่งนี่ก็ประมาณ 10 วัน จัดส่งแบบไปรษณีย์บ้านๆเลย วันนี้ก็ได้มาถึงแล้ว โอเคครับ ขอบคุณมากที่รับชมรับดู ไม่ใช่สิ ต้องบอกใหม่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ว่าเนี่ยแหละของจริงในราคา 13,000 นิดๆ เยี่ยม โอเค bye bye